รีวิวโน้ตบุ๊ก gaming ไม่ถึง สอง กิโล สเปคแรงมี เอ ไอ ให้ด้วย ใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊ก gaming ตัวเบาแต่ว่าสเปคไม่เบาตามตัวเครื่องกันบ้างคะคิมขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะกับ เอ็ม เอส ไอ Cyborg สิบห้า นั่นเองค่ะ เขามาพร้อมกับ ซี พี ยู ตัวแรงนะคะ จะเป็น Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบสอง จับคู่กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ดีไซน์โดยรวมคิมบอกได้เลยว่าเฉียบมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายเกมหรือสายทำงานตัวนี้ตอบโจทย์และดีไซน์ของโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ Cyborg สิบห้า ตัวนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับสไตล์ cyberpunk นั่นเองค่ะ ที่จะมีความเท่ความล้ำสมัยนะคะ ตัวเครื่องของเขาเนี่ยจะมีความโปร่งใสนั่นเอง แต่ว่ายังมีความแข็งแกร่งให้เห็นอยู่นะ ซึ่งฝาหลังของเขานะคะ ก็จะมีการปั๊มตาโลโก้มังกรค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง เอ็ม เอส ไอ นะคะ นอกจากนี้เนี่ยตรงข้างหลังของเขานะคะ ก็จะมีพัดลมระบายความร้อนขนาดใหญ่ และไฮไลท์ของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เลยนะคะ คือน้ำหนักของเขาไม่ถึง สอง กิโลกรัมค่ะ บอกเลยว่าเบามากหน้าจอของเขานะคะก็จะเป็น Panel ไอ พี เอส นั่นเองค่ะ แล้วก็ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ค่ะ ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะคะ มาพร้อมกับ Refresh Rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลยนะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมและต้องการภาพที่ลื่นไหล สีสันสดใส คมชัดนะคะ รวมไปถึงด้านบนของเขาเนี่ยก็ยังมีกล้องเว็บแคมความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ค่ะ เหมาะมากๆสำหรับการประชุมงานหรือว่าวิดีโอคอล และที่สำคัญเลยนะคะ คือโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยสามารถกางจอได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โอ้ และในส่วนของคีย์บอร์ดของเขาจะมาในขนาด full size ค่ะ มีไฟด้วยซึ่งไฟจะเป็นสีฟ้าที่ดูล้ำมากๆเลยนะ ตัวนี้ทำให้ไม่ปวดตาด้วยนะคะ และเขายังมีลูกเล่นค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูตรงปุ่ม W A S D นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีความโปร่งแสงค่ะ ซึ่งสวยมากๆ พอร์ตการเชื่อมต่อที่ให้มาก็แบบครบครันเลยนะคะ เริ่มกันที่ด้านซ้ายก่อนเลย จะเป็น ยู เอส บี เอ สามจุดสอง ค่ะ แล้วก็จะมี Audio Jack สามจุดห้า ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี เอ สามจุดสอง ยู เอส บี ซี สามจุดสอง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า แล้วก็ ดี ซี in ค่ะ เห็นเครื่องเบาบางแบบนี้แต่ว่าสเปคของเขาแรงไม่เบาเลยนะคะ เริ่มจาก ซี พี ยู กันก่อนค่ะ ซี พี ยู ของเขาเนี่ยก็จะเป็น Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองหกห้าศูนย์ เอช นั่นเองนะคะ จับคู่กับการ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า นะคะ หน่วยความจำเนี่ยก็จะเป็น เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิก นั่นเองค่ะ บอกเลยนะว่าแรงมากๆ ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือทำงานตัวนี้เอาอยู่ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยพร้อมใช้งานด้วย Windows สิบเอ็ด แบตเตอรี่ สาม เซลล์นะคะ แบตอึดมากสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะว่าทาง เอ็ม เอส ไอ เขาจัดเต็มอยู่แล้วใช่ไหม ในเรื่องของการระบายความร้อนก็เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ทั้งทีนะคะ ทาง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยก็ใช้เทคโนโลยี Cooler Boost ค่ะ ท่อระบายอากาศนะคะของ จี พี ยู และ ซี พี ยู ค่ะ ใช้ร่วมกันช่วยให้การระบายอากาศหรือความร้อนเนี่ยสมดุลกันนะคะทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ยาวๆเลย อีกส่วนหนึ่งที่ครีมชอบนะคะ ก็คือโปรแกรม เอ็ม เอส ไอ Center นั่นเองค่ะ คือเราสามารถดูการทำงานของเครื่องได้นะคะ ว่าใช้ ซี พี ยู หรือว่าการ์ดจอไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว สามารถที่จะปรับโปรไฟล์ต่างๆ หรือว่าดูทุกอย่างของเครื่องจากตรงนี้ได้เลยค่ะ รวมไปถึงเขายังมีฟีเจอร์ให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเกมหรือว่าทำงาน และเราต้องไม่ลืมนะคะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยเขามี เอ ไอ ด้วยค่ะ จะเป็น เอ็ม เอส ไอ เอ ไอ Engine นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยสามารถที่จะปรับพวกเสียงหรือว่า performance ของเครื่องเราได้แบบ real time เลยค่ะ ให้เหมาะกับเกมหรือว่าการทำงานนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราเข้าเกมหรือเข้าโปรแกรมอย่างเงี้ย ตัว เอ ไอ Engine นะคะก็จะขึ้นโชว์มา ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็สามารถเลือกปิดได้ค่ะ และยังมีตัว Smart Image Finder ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราหารูปในเครื่องไม่เจอค่ะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ เอ ไอ ค่ะ เขาจะทำการหารูปในเครื่องของเรามาให้เราเลยนะ และเราสามารถเอารูปเนี่ยไปใช้งานต่อได้ทันทีนะคะ เรียกได้ว่าดีมากๆเลยค่ะ เอ ไอ ทำให้การทำงานของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นไปอีก แถมยังมีฟีเจอร์ เอ ไอ Charger ด้วยนะคะ ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยจะทำการสลับการทำงาน และคำนวณการใช้งานแบตเตอรี่อัตโนมัติค่ะ ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น และนี่นะคะก็คือ เอ็ม เอส ไอ Cyborg สิบห้า ตัวนี้เลยค่ะ เพื่อนๆ คนไหนที่ซื้อไปเนี่ยได้ทั้งเล่นเกมทำงานหรือว่าเรียนบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ตัวนี้สเปคของเขาเนี่ยทั้งแรงนะคะ แล้วก็ไหลลื่นมากๆค่ะ ที่สำคัญเลยน้ำหนักไม่ถึง สอง กิโลพกพาไปไหนก็สะดวกนะคะ มี เอ ไอ ที่ฉลาดและก็ยังมีฟีเจอร์ที่เยอะมากๆแบบนี้ต้องลองค่ะ และใครที่สนใจโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ Cyborg สิบห้า รุ่นนี้นะคะ สามารถติดตามราคาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่า ไลน์ แอท เจ ไอ บี Online ค่ะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ